สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วครับตี๊ปนะครับคลิปนี้ก็จะพาทุกคน มาดูการ ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดยางเล็กฉีดยางเล็ก นะครับว่า มันสามารถฉีดได้ไหมอันนี้ของผมก็ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดู ว่า มันจะเป็นยังไงบ้างมาก็มาดูกันนะครับ และนี่ก็ ต้นยางนะครับที่ต้นยางเล็กนะครับที่ผมปลูกไปแล้วนะครับก็มาดูนะครับนี่ครับ หญ้าตายนะครับหญ้าตาย ผมฉีด แค่บริเวณร่องนะครับหญ้าตาย แต่ ลักษณะการฉีดนะครับก็ให้เราระวังแถวแถวโคนด้วยนะครับ เน้นแถวแถวโคนเราอย่าไป ฉีดใกล้มันมากนะครับก็พยายาม เน้นพยายามฉีดอย่าให้โดนนะครับฉีดอย่าให้โดนครับ ก็มาดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้นยางต้นยางไม่ไม่ตายนะครับสามารถฉีดได้นะครับ สามารถฉีดยาฆ่าหญ้าได้นะครับ ก็ตายนะครับนี่ครับ ก็ประหยัดแรงเยอะนะครับประหยัดแรงนะครับดีกว่าเรามาถางเอานะครับ ถ้าแบบนั้นเรา ก็เหนื่อยพอดีนะครับผมเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบนั้นด้วยนะครับผมก็เลยฉีดยาเอานะครับก็เป็นความสะดวกง่ายๆนะครับ ก็ต้นยางก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ นี่ครับ นะครับผมฉีดบริเวณข้างๆนะครับแต่แถวนี้ผม ไม่ได้ฉีดนะครับตรงนี้ก็จะเขียวๆนะครับแต่ผม จะใช้รถไถมามาไถอีกทีนะครับมาไถเพื่อ กลบโคนนะครับนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไถนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับพามาดูนะครับ ต้นก็เริ่ม ใบออกเหลืองๆนะครับเพราะว่าเข้าหน้าแล้งนะครับ สักหน่อยเขาก็จะผลัดใบนะครับ เป็นธรรมชาติของยางนะครับผลัดใบนะครับ เริ่มเข้าหน้าแล้งก็จะ ใบก็จะเริ่มเหลืองครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากยาฆ่าหญ้านะครับตรงนี้ มาดูนะครับ นี่ครับใบต้นยังไม่ตายนะครับเนี่ยแต่เขาเริ่มจะผลัดใบแล้วนะครับ ต้นอื่นนะครับ ก็ฉีดได้นะครับ ไม่มีผลเสียอะไรนะครับยาฆ่าหญ้านะครับในต้นยางเล็กนะครับสามารถฉีดได้ครับ ก็เน้นระวังระวังหน่อยนะครับถ้าจะฉีดใช้ยาฆ่าหญ้านะครับฉีดยางเล็กนะครับ สะดวกสบายเยอะนะครับสะดวก บางคนก็ไม่ชอบใช้ยาฆ่าหญ้าก็ ถางเอาก็ได้นะครับถ้าขยันนะครับ นี่นะครับ ต้นยางก็สวยๆแล้วนะครับ ผมเพิ่งปลูกไปนะครับ เนี่ย ผมใส่ปุ๋ยมันก็ขึ้น ต้นต้นไหนที่ขึ้นก็ขึ้นให้นะครับ ต้นไหนที่ไม่ขึ้นก็ ยังเตี้ยเหมือนเดิมครับ ก็สามารถฉีดได้นะครับ มาดูความสูงของต้นนะครับ ก็สูง เกือบเท่าผมแล้วนะครับ ผมสูงร้อยที่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็สูงเกือบเท่าผมแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะพามาดู การใช้ยาฆ่าหญ้าในต้นยางเล็กนะครับ ว่าสามารถฉีดได้ไหมนะครับ ก็ผมก็ฉีดได้นะครับ ผมใช้ฉีดมาตลอดนะครับ ฉีดมา ก็ฉีดก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าไปโดน อย่าไป เน้นโดนตรงโคนครับ อย่าไป อย่าไปใกล้มากมากนะครับ คือ ฉีดก็พยายาม อย่าให้มันโดนโคนมากนะครับ ลักษณะก็คือ ถ้าเราจะฉีดตรงโคนนะครับ เราก็ใช้ ใช้ขาเหยียบเหยียบ เหยียบแหวกก่อนนะครับแหวกให้ให้หญ้ามันมัน มันออกจากโคนได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็ฉีดไล่ฉีด ทีละน้อยนะพยายามเน้นๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ